เสียงหอนในเงา คืนวันพระกลางเดือน เงาจันทร์ลอยต่ำแซมเมฆดำ ลมเย็นจัดราวกับท่อนหนาว ทั้งที่เป็นเพียงต้นฝน วัด ชายวัยสามสิบเศษ ผู้เพิ่งย้ายมาอยู่ในบ้านไม้เก่าท้ายหมู่บ้าน กำลังจุดธูปไหว้เจ้าที่หน้าบ้าน ตามคำแนะนำของยายสม พรานเฒ่าที่อาศัยอยู่ถัดไปไม่กี่หลัง อยู่นี่ต้องไหว้ทุกคืนวันพระเด้อหลานเอ้ย โดยเฉพาะวันกลางเดือน วัดถามว่าไหว้ทำไม ยายสมไม่ตอบ แต่ยิ้มแห้งๆ ก่อนเดินจากไปอย่างเงียบเชียบ บ้านหลังนี้ไม่มีคนอยู่มานานหลายปี บ้างว่าร้างเพราะปลวก บ้างว่าผีดุ แต่ที่แน่ๆ มันเคยเป็นบ้านของหมอคำ หมอผีประจำหมู่บ้าน ซึ่งหายตัวไปอย่างลึกลับเมื่อสิบปีก่อน คืนนี้หลังจุดธูปเสร็จ วัดก็เข้านอนตามปกติ แต่ไม่นาน เสียงเห่าหอนแหลมลึกก็ดังขึ้นจากในความมืด เห่า เห่าหอน เสียงมันไม่ใช่เสียงหมาธรรมดา มันต่ำ หนัก แน่น ราวกับแผ่นดินสะเทือน และเมื่อเขาชะโงกหน้าออกไปนอกหน้าต่าง ก็เห็นบางอย่างในความมืด สองดวงตาสีแดงฉาน ลุกเป็นไฟ ลอยอยู่ต่ำกว่าต้นกล้วยหน้าเรือน เสียงหอบลมหายใจเหมือนสัตว์ใหญ่ ดังคลืดคลาด แล้วมันก็เดินออกมา หมา ไม่ใช่หมา หมาดำ ตัวมันใหญ่เท่าหมา หัวโตเท่าโต๊ะกินข้าว ฟันซี่เรียวยาวโผล่พ้นริมฝีปากดำสนิท ขนของมันไม่สะท้อนแม้แต่แสงจันทร์ วัดผงะหลังแทบหัก รีบปิดหน้าต่าง แต่เสียงมันไม่หยุด เห่า เห่าหอน จนคืนนั้นเขาไม่ได้นอนแม้แต่นาทีเดียว เช้ามา เขารีบไปหายายสม เล่าเรื่องทั้งหมด ยายสมหน้าเปลี่ยนสีทันที มือสั่นจนชามข้าวหกใส่พื้น หลานเอ้ย เอ็งเห็นมันแล้วใช่ไหม หมาดำนั่นน่ะ มันคือ หมาเฝ้าผี วิญญาณที่ถูกหมอคำเลี้ยงเอาไว้ด้วยเลือดและคำสาป วัดหน้าเสีย ยายสมเล่าต่อว่า หมอคำเลี้ยงหมาดำเอาไว้เฝ้าสิ่งของบางอย่างที่ฝังไว้ใต้เรือน แต่หลังหมอคำหายไป หมาดำก็ไม่ปรากฏอีกเลยเมื่อคืนนั้น จนกระทั่งเมื่อคืนนี้ มันกลับมา เพราะบางอย่างกำลังจะตื่น คืนนั้นวัดตัดสินใจจะอัดเสียงและตั้งกล้องเอาไว้รอบบ้าน เขาไม่เชื่อทั้งหมดที่ยายสมเล่า แต่พอเที่ยงคืนพอดี กล้องสั่น ไฟกระพริบ และเสียงเห่าก็กลับมาอีกครั้ง ครั้งนี้มีเสียงก้าวเท้าหนักๆกระทืบบนพื้นดิน วัดขังตัวเองอยู่ในห้องกอดมีดพร้าไว้แน่น แต่เสียงบางอย่างเริ่มดังจากใต้พื้นบ้าน กึก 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 เสียงคล้ายกรงเล็บขูดไม้ แล้วจู่ๆ พื้นใต้เตียงก็เริ่มโป่งขึ้น เหมือนมีบางอย่างพยายามจะดันตัวเองออกมา วัดตะโกนสุดเสียง แต่ไม่มีใครได้ยิน เสียงหมาดำเห่าและหอนผสานเสียงครางแหลมเล็กๆจากใต้ผืน วัดตัดสินใจวิ่งหนี ทุบหน้าต่างกระโดดออกไปนอกบ้าน และเมื่อหันกลับไป เขาก็เห็น หมาดำตัวเท่าม้ากำลังยืนมองเขาอยู่บนชายขาบ้าน ดวงตาแดงเลือดของมันไม่กระพริบ และที่ปากของมัน มีเส้นผมของใครบางคนติดอยู่ วัดหนีออกจากหมู่บ้านทันทีในเช้าวันรุ่งขึ้น แต่ขณะที่กำลังจะขึ้นรถทัวร์ เสียงเห่าก็แว่วมาอีกครั้ง จากด้านหลัง เขาหันขวับกลับไป และเห็นรอยเท้าใหญ่เท่าฝ่ามือคน บนพื้นดินที่ไม่มีหมาตัวใดปรากฏให้เห็น หนึ่งเดือนผ่านไป วัดย้ายมาทำงานในตัวจังหวัด เช่าหอเล็กๆใกล้โรงงาน เขาเริ่มนอนหลับได้ แต่บางคืน เสียงเห่าต่ำๆก็ยังแว่วมาในหู แม้ไม่มีหมาอยู่ใกล้ๆก็ตาม กระทั่งคืนหนึ่ง ขณะกลับจากกะดึก เขาเห็นเงาดำๆบนกำแพงหอ เงาของหมาตัวใหญ่ผิดธรรมชาติ ไม่มีหมาตัวใดอยู่ตรงนั้น แต่เงา มันหันมามองเขา แม้ไม่มีดวงตาในเงานั้นเลยก็ตาม เช้าวันต่อมา เขาได้รับพัสดุกล่องหนึ่ง ไม่มีชื่อผู้ส่ง ข้างในคือสมุดจดเล่มเก่า หน้าปกเปื้อนเลือดแห้ง หน้าแรกเขียนว่า ตำราเรียกผี หมอคำ เขาขนลุกทันที ในนั้นมีบทสวด คำเชิญวิญญาณ และภาพวาดบางอย่างคล้ายตราประทับ แต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดอยู่หน้าอินสุด ภาพร่างหมาดำตัวใหญ่ พร้อมคำเตือนอยู่ว่า อย่าปลุก ถ้าไม่พร้อมตายทั้งเป็น เขาโยนสมุดลงพื้นทันที แต่คืนนั้น หมาดำกลับมาหาเขาอีกครั้ง ไม่ใช่แค่เสียง ไม่ใช่แค่เงา มันยืนอยู่ปลายเตียงเลย วัดไปหายายสมที่หมู่บ้านเดิมทันที แต่พบเพียงบ้านร้าง พื้นบ้านพังยุบลงไปทั้งแถบ เหมือนมีอะไรขุดขึ้นจากข้างใต้ เขาเดินลงไปใต้ถุน มีกลิ่นเน่าโฉยแรง และโพรงลึกขนาดคนมืดสนิท ราวกับอ้าปากรอเขาตกลงไป ข้างโพรงนั้น มีซากกระดูกหมาดำขนาดเท่าหมา ถูกฝังรวมกับโลงไม้ที่ผุจนมองเห็นโครงกระดูกมนุษย์สั่งขัดสมาธิอยู่ข้างใน ป้ายไม้ที่ห้อยตรงโลง เขียนว่า หมอคำ วัดใจเต้นแรง เขารู้แล้วว่าหมอคำไม่ได้หายไปไหน แต่ทำพิธีตายทั้งเป็น เพื่อผูกวิญญาณตัวเองกับหมาดำที่เลี้ยงเอาไว้ ในสมุดจดของหมอคำมีบทหนึ่งชื่อว่า พิธีแยกวิญญาณออกจากหมาดำ เขาตัดสินใจทำพิธีนั้นกลางคืนใต้บ้าน จุดธูปยืนในวงเกลือ และสวดตามที่เขียน ผู้ใดเรียกมา ผู้นั้นต้องปล่อย จงคืนร่างให้ดิน จงปล่อยเงาให้ลม หมาดำปรากฏขึ้นอีกครั้งโผล่จากเงามืดของโพรง ลมหายใจของมันดังครืด ดวงตาแดงฉานจ้องเขม็ง แต่วินาทีที่เขากำลังจะสวดบทสุดท้าย หมาดำไม่กระโจนใส่เขา แต่กลับเดินอ้อมเขาไป แล้วไปหยุดที่โลงไม้ของหมอคำ แล้วมันก็นั่งลงเหมือนหมาธรรมดา วัดคิดว่าเขาทำสำเร็จ เขาจุดไฟเผาโลงนั้นทั้งๆที่หมาดำยังนั่งอยู่ตรงหน้า ไฟลุกไหม้รวดเร็ว ทุกอย่างดูจะจบลงด้วยดี แต่จู่ๆหมาดำก็ส่งเสียงเห่าออกมา และจากควันไฟในกองเพียงนั้น เงาคนรูปร่างเหมือนหมอคำค่อยๆยืนขึ้นจากกองเพลิง ไม่ไหม้แต่น้อย เงานั้นเดินเข้าหาวัด ช้าๆ และพูดเสียงต่ำว่า ขอบใจ เอ็งปลุกข้าได้สำเร็จ ภาพสุดท้ายก่อนที่วัดจะหมดสติไป คือหมาดำหายไป เหลือแต่เงาดำของมนุษย์ผู้หนึ่งที่ไม่มีหน้า ไม่มีเสียงหัวใจ ไม่มีลมหายใจ เขาฟื้นขึ้นมาอีกครั้งในโรงพยาบาล คนพบเขานอนหมดสติอยู่กลางซากบ้านไม้เก่า ไม่มีซากโลง ไม่มีหมา ไม่มีศพ แต่ใต้เตียงในห้องพักของเขา มีรอยกรงเล็บดำๆขีดบนพื้นห้อง และกลิ่นไหม้บางอย่างที่ไม่ควรจะมี หลายเดือนต่อมา มีคนพบคลิปใหม่ในเอทเทา YouTube แปลกๆ ชื่อว่า Cam's Shadow คลิปเป็นภาพขาวดำกลางคืน มีกล้องติดอยู่ใต้บ้านไม้เก่าหลังหนึ่ง ในคลิปมีเงาหมาดำตัวใหญ่นั่งอยู่เงียบๆ และมีเสียงผู้ชายพูดขึ้นเบาๆ เสียงนั้นคือเสียงวัด คืนนี้ จะมีอีกคนมาร่วมกับเราแล้ว เงาไม่เคยหายไปไหนหรอก มันแค่รอเวลาจะกัดใครบางคน ที่มองมันนานเกินไป